แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าอีกหนึ่งจุดที่จะพาไปดูสถานการณ์ก็คือที่จังหวัดตรัง เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เจอน้ำท่วมหนักในรอบ 15 ปี เมื่อวานนี้ทั้งฝน ทั้งน้ำป่า ทั้งดินโคลนที่มันไหลมาไปดูภาพกันค่ะ
เตกไม่ต่อนู้นต่อไปไม่มา ตัวกับโม่ลูก ก็ลามเตกเรียบร้อยแล้ว
นี่เป็นน้ำป่าจากน้ำตกไพรสวรรค์นะคะคุณผู้ชมที่หลากมาผ่านฝายบ้านโคกทรายหมู่ที่ 4 ตำบลโพรงจระเข้อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังค่ะก็มีคนบันทึกภาพเอาไว้ได้น้ำน่ากลัวมากเลยนะคะซึ่งมวลน้ำจำนวนมากเหล่านี้นะคะพอมันหลากผ่านฝายบ้านโคกทรายไปปรากฏว่าหูช้างของฝายมันคือแนวกำแพงที่ยื่นออกไปตามตัวฝายเนี่ยค่ะซึ่งมันจะมีหน้าที่ในการที่จะช่วยชะลอน้ำปรากฏว่ามันเสียหายหมดเลย
อ๋อ
นะคะแต่ว่าตัวฝายหลักเนี่ยยังไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างไรก็ตามเมื่อหูช้างหรือว่าตัวที่มันจะชะลอน้ำมันเสียหายแบบนี้มันก็ส่งผลกระทบค่ะเพราะว่ามวลน้ำก็หลากลงไปนะคะอันนี้ที่อำเภอย่านตาขาวไปดูที่อำเภอปะเหลียนกันบ้างค่ะมวลน้ำอีกสายหนึ่งนะคะก็เป็นน้ำป่าที่หลากมาจากนี่เทือกเขาบรรทัดนะคะมาจากน้ำตกโตนเตะน้ำตกโตนตกน้ำตกหนานสตออำเภอปะเหลียนนะคะ
ครับ
หลากมาตามคลองแบบนี้ค่ะสีน้ำเมื่อมาจากเขาก็ขุ่นแดงนะคะหลากเข้าท่วมพื้นที่8ตำบลของอำเภอปะเหลียนชาวบ้านได้รับผลกระทบไปตอนนี้ก็ประมาณ 2,104 ครัวเรือนแล้วค่ะแล้วมวลน้ำเหล่านี้มันจะไหลไปรวมกับน้ำที่หลากมาจากน้ำตกไพรสวรรค์เมื่อสักครู่ที่เราได้เห็นไปแล้วมันก็หลากเข้าท่วมพื้นที่เทศบาลตำบลย่านตาขาวเป็นครั้งที่2แล้วนะคะซึ่งคุณผู้ชมระดับน้ำสูงไหลเชี่ยวทำให้ถนนสายหลักอย่างถนนตรังปะเหลียนเนี่ยตั้งแต่หน้าตลาดสดย่านตาขาวนะคะยาวไปเลยปรากฏว่ารถเล็กทุกชนิดผ่านไม่ได้แล้วเพราะว่าบางจุดน้ำท่วมสูงเกือบ3 เมตรค่ะ
น้ำข้าวรอบร่องนี่ข้าวมาเล็กเบอร์ใด
ก้าวเด็กขึ้นว่ากรรมเหลือมก้าวมาหมาตอนตุกกรรม
ซึ่งตอนนี้ระดับน้ำเป็นยังไงบ้างครับ
ตัวมั่วจุดมือกับเห็นไม่ได้แล้ว
ประมาณกี่เมตรได้
ไม่ได้อะจนไม่ได้บาทออกไปได้เลยคนข้างใน
อ๋อ
ติดจุบากติดจุบากไม่มีเรือเลย
ติดอยู่เกือบทุกหลังไหมหรือวะ
ตัวร่างกับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะเดือดร้อนกันขยายวงกว้างแล้วนะคะคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกไปนะคะว่าน้ำหลากเข้าท่วมเป็นครั้งที่2ในรอบปีนี้แต่ว่าครั้งนี้เป็นสถานการณ์ที่หนักที่สุดในรอบ15
ครับ
ปีที่ชาวบ้านให้ข้อมูลมาเทศบาลตำบลย่านตาขาวจุดนี้ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งของพื้นที่เศรษฐกิจของอำเภอเลยนะคะทำให้เจ้าหน้าที่ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนทหารตำรวจกู้ภัยจิตอาสาต่างๆระดมสรรพกำลังค่ะนี่นำเรือไปช่วยนะคะเพื่อที่จะอพยพพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางผู้ป่วยติดเตียงเด็กเล็กผู้สูงอายุไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงกันก่อนและอีกภารกิจหนึ่งคุณผู้ชมดูน้ำนี่มันเชี่ยวจริงๆ
โอ้โฮดู อืม
มันเชี่ยวจริงๆนะคะอีกภารกิจหนึ่งคือนอกเหนือจากเรื่องของการขนคนออกมาแล้ว ก็จะมีบางท่านที่บอกว่าไม่เป็นไรฉันยังอยู่ได้ชั้น2ชั้น3ฉันยังอยู่ได้แต่อาหารและน้ำดื่มเขาไม่มีเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาเข้าไปแจกเหมือนกันนะคะความยากลำบากของเจ้าหน้าที่เอาไปดูกันค่ะในการที่จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือค่ะ
กูช่วยไหมคนนั้น
มัน
โอ้ย
ตัวกว่าตัวกว่า
แล้วระวัง
ตัวกว่าตัวกว่าระวังเฮ้ย ระวังระวังระวัง
น่ะ
จม
พี่น้ำเชียวไปไม่ได้
ไปไม่ได้ปีน้ำเฉียวเกิน
เชียวมา เอ้ยยา
อย่า
คือไอยะในที่นี้คือทั้งเหตุการณ์ด้วยแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมกล่องขาวๆเมื่อสักครู่นี้มันคืออาหารที่เขากำลังจะนำไปแจกจ่ายให้กับคนที่ติดอยู่ตามบ้านนี่แหละค่ะแต่พอเรือมันสู้แรงน้ำไม่ได้เรือล่มนะคะข้าวกล่องที่บรรทุกมาด้วยมันก็ไปกับน้ำหมดเลยค่ะจุดนี้ที่บริเวณหน้าโรงเรียนย่านตาขาวนะคะแรงน้ำ
ค่ะ
มันสู้ไม่ไหวจริงๆค่ะเพราะฉะนั้น
น้ำเชี่ยวมาก
นี่คืออีกหนึ่งอุปสรรคนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะที่จังหวัดตรังนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็เจอกับสถานการณ์แบบนี้เหมือนกันซึ่งชาวบ้านที่เขาออกมายืนรอความช่วยเหลืออยู่บนระเบียงนะคะก็นี่แหละได้แต่แบบตะโกนบอกมันไปไม่ได้น้ำมันเชี่ยวนะคะ คือมีความเป็นห่วงอ่ะเจ้าหน้าที่จะไปช่วยคนก็เป็นห่วงคนคนที่ดูเจ้าหน้าที่จะเข้าไปช่วยก็เป็นห่วงเจ้าหน้าที่เหมือนกันซึ่งในอำเภอย่านตาขาวให้ข้อมูลว่าตอนนี้พยายามที่จะไปย้ายพี่น้องประชาชนออกจากบ้านให้ได้มากที่สุดเพราะว่า
เพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยแต่จากภาพที่เราเห็นนี่คืออุปสรรคจริงๆค่ะฟังเสียงท่านหนึ่งค่ะ
ตอนนี้ก็ หน้าตลาดในเขตเทศบาลนี่ก็สูงมากนะครับ บางจุดเนี่ย2-3 เมตรเลยนะครับ
ในตรงนี้เราจะย้ายออกทั้งเต็ม 100% เลยไหมครับ
ก็จะให้มากขึ้นก็ให้ 100% นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเกิดน้ำมาอีกนะครับ ก็ทำแล้วเราต้องตัดไฟถ้ากลางค่ำกลางคืนก็ไม่สะดวกที่จะพักอาศัยอยู่ที่นั่น และเจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติงานได้ยากลำบาก นะครับ เพราะเป็นกลางคืนนะครับ
ตอนนี้เราประเมินสถานการณ์ว่าระดับน้ำจะสูงขึ้นอีกเยอะไหมครับ
ครับก็น่าจะเพิ่มอีกนะครับพอสมควรนะครับ เพราะว่าน้ำที่มาจากเทือกเขาบรรทัดเนี่ยมาจากโพรงเข้นาชุมเห็ดนะครับ ก็เพิ่มระดับมาเรื่อยๆ
นอกเหนือจากเรื่องของการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ติดอยู่ตามบ้านเรือนแล้วนะคะอีกการช่วยเหลือหนึ่งก็คือเรื่องของชาวบ้านจากอำเภอปะเหลียนแล้วก็อำเภอหาดสำราญที่ต้องการจะเดินทางเข้ามาที่อำเภอย่านตาขาวคือบ้านตัวเองอยู่ที่เนี่ยแต่ว่าไปทำงานอยู่ที่จุดอื่นอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้มันใช้เส้นทางไม่ได้คุณผู้ชมเพราะว่าถนนมันถูกตัดขาดระดับน้ำเนี่ยสูงอย่างที่เราบอกนะคะบางจุดเกือบ3
ค่ะ
เมตรแบบนี้แล้วไหลเชี่ยวด้วยเพราะฉะนั้นทางเดียวเนี่ยค่ะก็คือรถยกสูงแบบนี้นะคะบางจุดเนี่ยรถกระบะอาจจะผ่านได้แต่บางจุดรถกระบะก็ไปไม่ได้แล้วเหมือนกันต้องใช้รถยกสูงของเจ้าหน้าที่ทหารเท่านั้นนะคะไปดูที่อำเภอห้วยยอดกันบ้างค่ะเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างภักดีตรังกว่า
ครับ
20 นายเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลปากคมพร้อมในอำเภอห้วยยอดฝ่ายปกครองนำเรือท้องแบนค่ะเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้าน3 คนเป็นผู้ชายค่ะอายุประมาณสัก 40-50 ปีไปติดค้างอยู่ในบ้านท่ามกลางกระแสน้ำคือ ทำสวนน่ะสวนยางอย่างเงี้ยคุณผู้ชมทีนี้ออกมาไม่ทันค่ะ
อืม ครับ
ระดับน้ำเนี่ยลึกประมาณเมตรครึ่งนะคะแล้วไหลเชี่ยวด้วยกว่าที่จะช่วยกันออกมาได้ก็ทุลักทุเลพอสมควรต้องมีการเอาเชือกไปผูกไว้กับต้นยางค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่เอาเสื้อชูชีพไปให้คนที่ติดอยู่ข้างในก่อนที่จะให้ทั้ง3คนเนี่ยเหมือนกับไต่เชือกออกมาก็สามารถที่จะช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยแต่ทีนี้ขากลับออกมาจากพื้นที่ค่ะปรากฏว่านอกเหนือจากช่วยทั้ง3คนนี้เนี่ยนี่เป็นบรรยากาศของการช่วย3คนที่ติดอยู่ในสวนยางนะ
อา
ปรากฏว่าพอออกมาแล้วนี่ไปเจออุบัติเหตุค่ะเป็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่เขาบรรทุกเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลปากคมนี่แหละ คือถนนมันก็ลื่นนะคะเสียหลักตกถนนไปได้รับบาดเจ็บปรากฏเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลปากคมแขนหักเลยค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอีก4คนที่นั่งไปด้วยได้รับบาดเจ็บก็ต้องส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลคือเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกนายจริงๆนะคะทุกภาคส่วนจิตอาสาด้วยส่วนพี่น้องประชาชนเราก็ยังคงส่งกำลังใจนะคะ
ครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้หลายคนนึกถึงคำที่พูดกันว่าโลกร้อนโลกอะไรต่างๆโลกเดือดใช่ไหมนะตอนนี้มันมีอีกคำหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมคำว่าโลกรวนก็คือ
ค่ะ
เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่มันแบบสุดขั้ว
ค่ะ
แล้วก็รุนแรงคาดเดาไม่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ